สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ กลับมาใหม่อีกครั้งนึงนะฮะ ในเกม Godzilla Better ไลน์ นะครับผม โอ้หายหายกันไปนานเลยนะฮะ ก็ผมก็คิดถึงทุกคนนะฮะ ไม่ได้ทำคลิปซะนานเลย ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเกมกันเนี่ยฮะ ผมจะมาพูดถึง Godzilla ในแต่ละภาคนะฮะ แต่ผมจะพูดคร่าวๆนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อผมพูดยาวอาจจะทุกคนอาจจะเบื่อนะฮะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากฟังประวัติ อยากใครอยากใครอยากฟังเนื้อหาเนี่ย ผมแนะนำว่าให้ติดตามช่อง Kingdom นะฮะ ที่เขาจะเล่าเกี่ยวกับหนัง Godzilla เล่ากับประวัติของ Godzilla แบบละเอียดนะฮะ แต่ตอนนี้ผมพอเปิดเกมแล้วเนี่ย ผมก็อยาก enjoy อยากพูดคุยกับทุกท่าน อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค เรามาเริ่ม Godzilla ตัวแรกกันเลยนะฮะ Godzilla ในปี หนึ่งเก้าห้าสี่ เป็น Godzilla ยุคแรกของโลกที่กำเนิดนะฮะ อ่าทำไมถามว่ายุคแรกกำเนิดของโลกยังไง คือเป็นหนังภาพขาวดำนะฮะ ยังเป็นออตบิเล็กเป็น เป็นละอองน้ำอยู่เลยนะฮะ นะครับผม แล้วผมพูดเลยนะว่า ผู้กำกับท่านแบบสุดยอดนะฮะ ชุด Godzilla ไม่ว่าจะเป็นชุดสัตว์ประหลาดใดๆที่ทำออกมา โอ้โห แล้วก็อีกอย่างนะฮะ นักแสดงที่สวมใส่หนังแบบในในชุด Godzilla เนี่ยฮะ ต้องแข็งแกร่งมากเลยทีเดียว เพราะว่าชุดทั้งยุคเก่าและยุคปัจจุบัน เอ่อ ยุคของยุคเฮเซ ยุคมิเลเนียม ยุคโชวะเนี่ยนะฮะ เขาต้อง คือชุดแต่ละชุดของเขาหนักมากนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะ เอาจริงๆแล้วนะ ผมพูดเลย โอเค ทีนี้ของยุคโชยุคโชวะ เป็นยุคที่หนังเก่ามากนะฮะ หนังบางเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ยังไม่อะดูบ้างและไม่ได้ดูบ้าง อ่าอันนี้ผมพูดคร่าวๆนะ เดี๋ยวเราจะได้จะได้ไปเริ่มเกมกันเลย ต่อมานะฮะ ในยุค ยุคเฮเซ ยุคเฮเซดีไซน์ของหนังก็เอ่อของชุด Godzilla ก็เปลี่ยนไป ก็จะมีพลังเพิ่มขึ้น ตอนนี้เป็นแสงสีฟ้าที่เป็นเลเซอร์แล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นละอองน้ำแล้วนะฮะ นะครับผม แล้วก็คือยุค ยุคเฮเซเนี่ย ผมชอบที่มีพลังหลากหลาย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็มีฉากจบที่ดีและฉากจบที่เศร้าเหมือนกัน อันนี้ผมจะระบุว่าอันไหนที่ผมบอกว่าเศร้าสุดก็คือในปีหนึ่งเก้า เอ่อ ปีหนึ่งเก้าเก้าห้านะ ก็คือ Godzilla ปะทะ Destoroyah ซึ่งเป็นภาคที่เศร้าที่สุดที่ผมเศร้ามากนะ คือเป็น คือทั้ง เอ่อ ลูกของ Godzilla Junior ตายแล้วก็ Godzilla ตัว ตัวเอกตายนะฮะ แต่ว่าพ่อยอมเสียสละคือเอาพลังชีวิตให้ลูกเขาอะ แล้วทุกคนจะเข้าใจผิดว่า อ้าว Godzilla ยุคมิเลเนียม คือ Godzilla Junior ไม่ใช่นะฮะ ไม่ใช่คนละ คนละ คนละ gen เลยนะ เพราะว่า Godzilla ของ Godzilla ปี สองพัน มิเลเนียมเนี่ย คือ Godzilla อันเนี้ยเป็นปริศนาต้นกำเนิดว่ามาจากไหน แต่ แต่ในเรื่อง เอ่อ Godzilla มิเลเนียมนะฮะ เกียรติที่มนุษย์สร้างขึ้นก็คือโรงงานไฟฟ้า พี่แกจะไปทำลายอย่างเดียว ตามนั้นนะฮะ อันนี้ผมเล่าคร่าวๆให้ฟังนะ ทีนี้ อ่า เด็ก Godzilla ปีหนึ่งเก้าเก้าแปด ก็คือซีล่านะ ไม่ใช่ก๊อตนะ ซีล่าเลย เพราะทุกคนแบบ เฮ้ย ยิ่งกา เอามาทำซะยับเยิน แต่อย่าลืมนะฮะ เขามีแก้ตัวนะครับ ไปดูได้เลยนะฮะ Godzilla The Series นะฮะ Godzilla The Series นะ อ่า มีให้ดูในช่อง YouTube นะครับ เป็นการ์ตูนนะฮะ เป็นการ์ตูนนะ แต่น่าดูสนุกด้วยนะฮะ สนุกมากนะ Godzilla Junior เนี่ย พี่แกปล่อย Atomic Breath ได้ ก็ควรเป็น Godzilla นะ เพราะว่าต่อสู้เป็นเก่งด้วยนะ Godzilla Junior แต่พ่อไม่เก่งเลย คือซีล่าตัวนี้ ตัว ตัวแรกนะ ปล่อย Atomic Breath ไม่เป็น ไม่น่าละคนเขาเออด่าให้ อันนี้คือเขาไม่ได้ใส่ อันนี้หนังเรื่องนี้ใช้ ซี จี ไอ นะครับ ซี จี ไอ นะ ใช้ ซี จี ไอ โอเค ต่อมานะฮะ Godzilla ปีสองพันสี่ เอ่อ ปีสองพันสี่ Godzilla Final War ตอนนี้ดีไซน์จะมาผสมกันทั้งยุคโชวะ ยุคเฮเซ ยุคมิเลเนียม แต่ Godzilla ปี สองพันสี่ ก็คือ ก็อดซิลล่าตัวนี้ผอมนะฮะ ผอมมาก เหมือนเป็นหุ่นผู้ชายอ่ะ หุ่นผู้ชายที่ล่ำๆอ่ะ แล้วเราเราดูว่า เฮ้ย ก็อดซิลล่าตัวเนี้ยต่อสู้ ความเร็ว และเป็นก็อดซิลล่าที่เก่งและเท่มาก Godzilla Phantom War Godzilla Phantom War หรือ สิบสาม ประจัญบานอสูร ชื่อภาษาไทยนะฮะ คือครบรอบ ห้าสิบ ปี คือปีชุดนี้คือก็ก็คือชุดนี้ปีสุดท้าย ของยุคมิเลเนียนนะฮะ ยุคมิเลเนียนนะ คือก็อดซิลล่าชุยางคือของปีสุดท้ายของปีปี สองพันสี่ นะฮะ Godzilla Phantom War ซึ่งเป็นก็อดซิลล่าที่เก่งมาก แล้วก็อดซิลล่านี้สามารถเอ่อใช้พลังได้ด้วยนะฮะ เฮ้ย แต่ผมลืมก็อดซิลล่าอีกตัวหนึ่งที่โคตรโคตรตัวร้ายเลย เกี่ยวกับผีนะฮะ ก็อดซิลล่าผีนะฮะผม โอ้โห คืออำมหิตมากอะ่ะ คือเจอมนุษย์ฆ่ามนุษย์อย่างเดียวเลย เนี่ยมันจะมีมันปะปนมีทั้งดีมีทั้งร้าย ในตัวก็อดซิลล่าปะปนกันไป ทีนี้ ทีนี้ ก็อดซิลล่าปี สองพันสิบหก ชินก็อดซิลล่าครับผม ชินก็อดซิลล่า ไม่ชุดยางอีกแล้ว เป็น ซี จี ไอ ล้วนๆ แต่จะมีหุ่นเชิดเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะเวลาการถ่ายทำที่ใกล้หน้ากับก็อดซิลล่าเนี่ย คือต้องใช้นะ ตลอดทั้งเรื่อง อ่านี่เขาบอกแล้วนะ ชินก็อดซิลล่า ต้นกำเนิด มาจากวิวัฒนาการหรือนิวเคลียร์ที่ที่ก็อดซิลล่ากินเข้าไป ชินก็อดซิลล่าก็จะมีการกลายร่างหลายเฟสอยู่เหมือนกันนะ อ่า แต่ตัวนี้เป็นตัวเมียครับ เป็นตัวเมีย ชินก็อดซิลล่าตัวนี้เป็นตัวเมียนะ ตัวเมีย แล้ว นางโกงเหมือนกันนะ พลัง Atomic Breath สีม่วง สีม่วง คือ คือก็อดซิลล่าตัวเนี้ยจะเวลาปล่อย Atomic Breath เนี่ยต้องปล่อยไฟก่อนนะ แล้วพอ พอปล่อยไฟได้แล้ว นางแกควบคุมพลังเป็นเลเซอร์สีม่วง ไม่ได้ปากอย่างเดียว ครีบก็มี หางก็มี นางโกงไหมครับ โกงนะ เอาจริงแล้วนะ พอต่อมานะฮะ ก็อดซิลล่าปี สองพัน อ้อ ปีสองอาผมลืมลืมไป Godzilla Legendary Godzilla ปีสองพันสิบสี่นี่เอง อ่า ต้นกำเนิดของราชันตัวนี้ หรือจะเรียกว่าเป็นไททันหรือไททานัสโกจิระ หรือ Godzilla ของเรานี่เองคือตัวพระเอกที่ ในเอ่อ Godzilla Legendary ผมชอบมากนะ เพราะว่า เป็นจักรวาลของ Monsterverse อ่า ของ Monsterverse เลยนะฮะ Godzilla ตัวนี้ กำเนิดถือกำเนิดมายังไง เพราะอ่า ถ้าผมดูจากในในหลักการนะว่าถ้าเกิดดูจาก comic นะ comic หนังสือเล่มไหนผมจำไม่ได้เหมือนกัน Godzilla เนี่ย ถ้าพูดเอาเอาเอาเทียบกันนะว่า โตโฮกำเนิด Godzilla แบบไหน Legendary กำเนิดแบบไหน แตกต่างกันมากนะฮะที่ผมพูดไปว่า ต้นกำเนิดของ Godzilla ของโตโฮจากฝีมือมนุษย์ แต่ Godzilla ของ Legendary กำเนิดโดยธรรมชาติทำไมถึงทำไมผมถึงคิดว่ากำเนิดโดยธรรมชาติ อึง เขาบอกว่า Godzilla อยู่ ห่วงสูงสู่ห่วงโซ่อาหาร ซึ่งเก่าแก่มาก ซึ่งมนุษย์ไม่เคยพบเห็น แต่ การเล่าเรื่อง ของราชันอ่า Godzilla ของ หรือไททัน ต้นกำเนิดแห่งยักษ์ไททันทุกคนสงสัยอยู่ว่า เรายักษ์ไททันพวกเนี้ยเขากำเนิดมาจากไหน ถ้าจะให้ผมพูดนะ เอาเอาตามที่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะว่า ถ้าราชัน Godzilla ที่ถือกำเนิดก็มาจากยุคเพอร์เมียน ยุคที่เก่าแก่ที่สุดโดยที่มนุษย์ยังไม่ได้เกิด ไดโนเสาร์ยังไม่เกิด อ่า ถามว่า คือไม่แน่ว่า ราชันอยู่บนโลกใบเนี้ย นานแล้ว นานก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิด หรือไดโนเสาร์ถือกำเนิดซะอีกนะ ถ้าถ้าเอาอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ แล้วประกอบกับเล่าเรื่องของไทม์ไลน์ของหนัง Godzilla และคอง ด้วยนะ ของคองด้วย มันจะเหมือนกับว่าเราต้อง ถ้าถ้าเกิดเราจะทำความเข้าใจกับ หนัง Godzilla ของ Monsterverse หรือไทเหล่ายักษ์ไททันพวกนี้ว่า ต้นกำเนิดของเขามาจากยุคเพอร์เมียน อ่ะแล้วมนุษย์ล่ะ แล้วทำไมพวกองค์กรโมนาร์ถึงได้รู้ว่าเหล่ายักษ์ไททันนี้มีอยู่บนโลกมานานแล้ว คุณอย่าลืมนะว่า ไม่ว่าโบราณสถานหรือสถานที่ที่เขากราบไหว้บูชา เขาเคารพนับถือว่าเป็นเทพเจ้าของพวกเขา เขาจะเขียนผนังถ้ำหรือประวัติเอาไว้ว่า เมืองโบราณ เขียนประวัติเอาไว้ว่าสัตว์เหล่ายักษ์ไททันพวกนี้ เขาอยู่บนโลกมานาน และมีการต่อสู้เกิดขึ้น แต่ละสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นโรแดน มอทรา และเหล่ายักษ์ไททันตัวอื่นๆที่หลับไหลอยู่ใน Hollow Earth หรือหลับไหลอยู่สถานสถานที่โบราณแห่งนั้น เพราะละเอ่อเขาเรียกว่าโบราณสถานแต่ละสถานที่เหล่ายักษ์ไททันพวกนี้เขาจะดูแลเอาไว้ เพื่อเป็นการที่ดูแลความสมดุลของธรรมชาติ เหล่ายักษ์ไททันพวกนี้มีหน้าที่ดูแลความสมดุลธรรมชาติ และราชันแห่งไททันหรือราชันก็อดซิลล่าผู้ดูแลเหล่ายักษ์ไททันอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าหน้าที่ของก็อดซิลล่าเนี่ย King of the Monster คือหน้าที่ที่ก็อดซิลล่าได้แบกรับ เราเรารู้ว่าเฮ้ยเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งว่าก็อดซิลล่าที่ดีก็อดซิลล่าที่เราเห็นว่าเฮ้ยก็อดซิลล่ามีตัวดีที่ดีจริงๆก็มีอ่าเราได้เห็นอีกมุมหนึ่งเราได้เห็นต้นกำเนิดอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยอันนี้คือกำเนิดแต่ธรรมชาติ แล้วก็อดซิลล่ารับรู้ แล้วก็อดซิลล่ามีความรู้สึกด้วยนะของของก็อดซิลล่า Legendary หรือก็อดซิลล่าไททันก็อดซิก็อดซิลล่าเอออันนี้ผมพูดเราต้องขออภัยด้วยนะฮะโอเค ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเล่าต่อกันดีกว่าเนาะเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าครับอ๋อก่อนที่จะเริ่มเกมเรามารับของกันก่อนว่าเราจะได้อะไรบ้างนะฮะโอเค นี่ เราได้ของนะคะ เอ๊ะเราจะได้อะไรนะเดี๋ยวดูซิอืม เฮ้ได้ของด้วยแฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่าแล้วเราจะได้อะไรเนาะได้อะโอโอเคครับ เอาละโอ้เราได้อะไรเนี่ยโอ้ เอ๊เราได้ เอ่อ ออก้านะฮะ ตัวนี้ชื่อออก้านะ เป็นเอเลี่ยนนะครับผม เป็นเอเลี่ยนนะ เอเลี่ยน ใช่ เอเลี่ยนนะฮะ ต้องไปดูหนังก็อดซิลล่าปี สองพัน มิเลเนียมนะฮะ เราจะรู้เรื่องราวอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ โอเคครับ ถ้าเรามาเริ่มเกมกันดีกว่านะฮะ battle กันเลยนะครับผม อ่าเรามาท้ากับมอทรานะฮะ นางก็เอาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะ เก่งเหมือนกัน นี่เราจะส่งไปเลยบิไซนี่เป็นเพลงคลาสสิกของหนังก็อดซิลล่านะฮะ นี่เราจะส่งโรแดนไปนะฮะ แล้วก็ปืนใหญ่นะฮะ เราจะส่งไปเพิ่มเพื่อสนับสนุนโรแดนนะครับ แต่ก็ต้องระวังฝั่งนู้นนะว่าเขาจะส่งอะไรมานะฮะ นี่อังกิลัสนะครับ เราส่งไปแล้วนะ แล้วเรายังมีก็อดซิลล่าเอิร์ธนะฮะ โอ้นี่ไง นางปล่อยสาย นางปล่อยทั้งสายฟ้าบีมนะ ผงละอองนะ ผมชอบมอทราในยุคเฮเซ เพราะว่านี่เราจะส่งก็อดซิลล่านะ ก็อดซิลล่าเอิร์ธนะฮะ ลืมเล่าไปเลยก็อดซิลล่าเอิร์ธ ก็อดซิลล่าเอิร์ธมี Atomic Breath และสูง สามร้อย เมตร แล้วอาวุธไม่ได้มีแค่ Atomic Breath อย่างเดียวนะฮะ หาง โอ้ นี่ นี่คือก็อดซิลล่าของที่เขาส่งมา และเมกาก็อดซิลล่าเขาก็ส่งมา โรแดนเขาก็ส่งมา นะฮะ แต่ว่าหารู้ไหมว่าก็อดซิลล่าเอิร์ธพลังแข็งแกร่งนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ พูดเลย โอ้โห นี่ก็อดซิลล่าเอิร์ธจะเดินไปถึงแล้วนะ อ่า เราชนะแล้ว โอเคฮะ แต่ก็อย่าประมาทนะ ไปเจอตัวที่ เอ่อ ไปเจอคนที่เก่งกว่าเราอีกนะฮะ ใช่ เจอคนที่เก่งกว่าเราอีกนะ ผมพูดเลยนะครับ เจอคนที่เก่งกว่าเราอีกนะ ไม่ธรรมดานะฮะ โอเค นี่เราไต่ระดับนะ ไต่ระดับนะ แต่ถามว่าเราจะซื้ออะไรได้ไหมในเพชร ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่ก็ต้องดูก่อนนะว่าจะซื้ออะไรดี เพราะเวลาเราจะเลือก เอ่อ ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เราต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนนะฮะ เฮ้ เราคงจะ โอ้ โอเค ทีนี้เรามาอัพตัวละครกันดีกว่านะฮะ ก่อนที่เราจะไป part ต่อไป เออไปเล่นอีกนะฮะ ทีนี้เราจะอัพตัวละคร รอสักครู่นะ นี่มาแล้ว นี่คือ Godzilla นะฮะ เราจะอัพตัวละครนะฮะ นี่เราจะอัพเลย นี่ โอเคนะฮะ เลเวลสองเอง เราอัพไปเลย เรา เราจะอัพเลยนะฮะ อัพไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเกม เอ่อ เกม เกมที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ เขาจะรวบรวมหนังทุกภาคอยู่ในเกมนี้เกมเดียวเลยนะ Godzilla Legendary ยังมีเลยนะโอเคฮะ โอ้ยังอัพได้อีกนะเนี่ย อัพได้เรื่อยๆนะฮะ อัพได้เรื่อยๆนะฮะ อัพได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอเคครับ ทีนี้เราไปเริ่มกันต่อเลยนะฮะ อันนี้คือ อันนี้อาจจะอัพอีกนานนะคะ ก็เลยไม่อยากให้ผู้ชมรอนานนะครับผม ทีนี้เราไป เอ่อ ดูซิว่าเราจะซื้ออะไรได้ไหมฮะ โอ้ น่าจะยังไม่ได้มั้งครับเนี่ย เพราะว่าตังค์ผมไม่ครบแค่นั้นเอง ว้าว นี่คือเราสามารถที่เราจะเลือกได้นะว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนดีนะฮะ ว่าผมต้องเก็บสะสมอีกเยอะแน่นอนเลย ผมว่านะ แต่ว่าเพื่อเป็นการที่ปฐมฤกษ์นะฮะ เอาตัวไหนสักตัวเลยนี่ไหม ผมว่านะ แต่ผมก็อยากเก็บเอาไว้อะ เพราะว่า เผื่ออาจจะได้อะไรดีๆมา Destroyer นะ เออไม่ใช่นะ โอก้านะ Godzilla ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้านะ ก็คือ Godzilla ปีสองพัน แล้วก็ เดสกิโดล่านะฮะ โอ้มีสามตัวนะครับผม เคย ผมเคย เคยได้มาแล้วแต่ว่า อ่า เดี๋ยวผมจะ ผมเปลี่ยนใจแล้ว ผมจะเอา มอทราดีไหม หรือว่า หรือว่าเอาคิริวดี แหมหายากจริง หายากดีจังเลย ได้สี่ดาวนะฮะ สี่ดาวนะครับ ท่านเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่า เราไป battle ต่อกันเลยดีกว่าฮะ โอ้ เราได้อะไรมาเนี่ย เดี๋ยวดูสิ อืม ว้าว นี่มันตังนี่นะ นานี้ โอเคครับ ทีนี้ เอ่อ เราได้อะไรมาเอ่ย โอ้ ได้เยอะเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเกิดเราได้ครบนะคะ เราจะได้มอทรานะฮะ มอทรานะครับ โอ้ โอ้ ตัวนี้ ของใหม่ฮะ ได้ ได้ใหม่ นะครับผม นี่คือ คิริวนะ คิริวนะ คิริว นะครับผม คิริว นี่ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้อะไรอีก ได้ตังค์อีกแล้ว ว้าว ตังค์เยอะจังเลย นะฮะ โอเคครับ ไปเริ่มกันต่อเลย โอ้ โอเคฮะ นี่คือเพลงในตำนานนะครับผม โอ้โอ้โอ้เยอะ เยอะ เยอะมาก โอ้ อ่า ทำไมจบเกมทำไมจบเร็วจังเลย ชนะแล้ว ผมว่ารู้สึกว่าเกมจะจบไว้นะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกับพรุ่งนี้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์นะฮะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีฮะ บ๊ายบายครับผม